สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้เอา Casio ขนาดที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวนี้พี่ว่าน่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่าหานาฬิกาแบบใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่เน้นฟังก์ชันเยอะราคาย่อมเยานะครับเรียกว่าราคาย่อมเยางั้นดีกว่าครับ คือเน้นดูเวลาปลุกได้หรือจำเวลาได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมอาจจะกันน้ำได้แค่ระดับประมาณ ห้าสิบ เมตร พี่ว่าก็ประมาณนั้นก็พอแล้วนะ ห้าสิบ เมตรนี่มันล้างไม้ล้างมือฝนตกสบายๆนะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะ ประมาณวัดจากซ้ายไปขวาประมาณ สี่ เซนก็คือลองดูมาเป็นทันแล้วกันไม่ใหญ่มาก เหมาะกับแบบหาราคาประหยัดอะใส่แบบดูเวลาทำงานอะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นเด็กก็เด็กทุ้มๆนิดนึงนะฮะลองวัดมือน้องเขาก็ได้ครับ ถ้ามือน้องเขาใหญ่ถึง สิบห้า เซนครึ่งเนี่ยก็ใส่ได้แล้วนะครับ วันนี้เอามาให้ดู สอง สีนะครับ ตัวซ้ายเนี่ยเป็นสายเป็นสีเทาเข้มๆเลยนะครับหน้าปัดเป็นสีดำตัวขวานี่หน้าจอสีขาวครับ สายเป็นสีน้ำเงินอาจจะดูทีละตัวนิดนึงนะครับ พี่ว่ามันน่าสนใจดีไงราคาไม่แรงปัจจุบัน คือเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะ พี่ก็อยากจะหาตัวที่มันคุ้มๆหน่อยนะ ราคาโอเค แล้วเราใช้แค่ฟังก์ชันที่เราต้องใช้นะตัวนี้หน้าดำนะครับเห็นไหมฮะ หน้าจอที่บอกหมดเลยบอกเวลา ตัวเลขค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะ ถือว่าอ่านง่ายขึ้นนะครับ เลขใหญ่ใหญ่กว่าตัวปกตินิดนึง เอ็ม โอ คือวันจันทร์แล้วก็ยี่สิบสี่คือวันที่นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนิดนึงนะ เนี่ยตั้งปลุกได้หนึ่งทีจับเวลาได้นะครับเนี่ยหลักๆที่ต้องใช้แค่หลักๆแค่นั้นเองมีแค่นี้นะแต่ก็เหลือๆแล้วนะ เอ่อเป็นตัวเรือนเป็นเรซินแข็งก็คือพลาสติกแข็งๆเลยนะครับแข็งแรงดูนะมันหนามันไม่บางมันไม่แบบประมาณ สามสี่ร้อยนะนี่หนาหนานะ สายเป็นสายยางสีเข้มๆมาสีเทาเข้มๆเกือบๆจะดำอยู่นะไม่บอกนี่จะดูเป็นสีดำนะเป็นสีเทาเข้มๆนะครับเนี่ย ตัวเรือนเนี่ยฮะเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับหนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันสีนี้สวยนะเทาเข้มๆหน้าดำนะมีไฟด้วยนะไฟปุ่มนี้นะไฟเนี่ยเออเอ้ยไฟโอไฟโอนะไฟโอนะเนี่ยสีส้มนะโอนะขึ้นมาตรงข้างเนี่ยตัวจริงสว่างใช้ได้นะมันมันมาถึงข้างหลังเลยไอ้มันมาถึงอีกข้างเลยนะโอเคอาจจะดูอีกสีหนึ่ง อันนี้นะครับผม สีน้ำเงินกรมท่านะครับเข้มๆนิดนึงนะครับนี่อันนี้ก็จออ่านง่ายครับสีจออ่านง่ายเป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ยน้ำเงินเข้มๆนิดนึงนะครับเหมือนกันต่างแค่สีอย่างเดียวครับราคาเท่ากันด้วยนะครับของศูนย์เหมือนกันนะครับของแท้มีกล่องอะไรเป็นเซตๆมาพี่เห็นว่ามันน่าน่าใช้ฮะราคาไม่แรงแนะนำนะยังไงถ้าสนใจยังไงนะครับหาขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยราคาเบาๆเนี่ยดูสองตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผม สั่งซื้อครับรบกวนตอนนี้ช่วงเวลาขายของแล้วสั่งซื้อทางไลน์ครับหรือว่าแอดจากเบอร์โทรก็ได้ครับทำไม่ถูกโทรมาปรึกษาจะมาซื้อหน้าร้านรบกวนนิดนึงครับโทรมาปรึกษาได้นะครับว่ายังมีในสต็อกหรือเปล่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าแถวปิ่นเกล้านะครับกรุงเทพเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปถ้าแบบเห็นตัวไหนมันคุ้มคุ้มราคาน่าใช้เดี๋ยวพี่มาแนะนำอีกทีนะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับสวัสดีครับ